ถามอย่างนี้ไม่มี
ในไอจีเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ
ค่ะก็ตามนั้นนะคะ
สภาพจิตใจตอนนี้เป็นไงบ้างคะ ไม่อยาก
ใช่ค่ะคือก็ คิดแล้วว่าเราพูดแล้วมันก็ชัดเจนเนาะก็เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ คือทุกอย่างก็ปกติอ่ะ
เหมือนหลายคนเป็นห่วงว่าจบกันด้วยไม่ดีหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่ค่ะก็ยังยืนยันว่าเราก็ยังปรารถนาดีแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้
สภาพจิตใจตอนนี้นะคะ
โอเคมากค่ะ
พี่พิมพ์เหมือนว่าตอนนี้เราพร้อมแล้วถึงพูด
จริงๆนี่ก็วันนี้มาแถลง แต่ก็ทราบอยู่แล้วว่าต้องเจอทุกคนก็เลยคิดว่าก็คุยกันสั้นๆดีกว่าค่ะ
สาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ครับพิมพ์
โอ้เราอย่าไปลง detail ดีกว่านะมันเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อนนะพิมรู้สึกว่าพิมไม่สามารถลง detail ให้แบบเข้าใจทั้งหมดได้ค่ะแต่ว่ามันก็เป็นการตัดสินใจของเราทั้งคู่
ก็คือคุยกันทั้งคู่
นะคะ
มันหลายปัจจัยค่ะพิมพูดได้เท่านี้จริงๆ
แต่ก่อนจะ
เรื่องของนิสัยส่วนตัวของแต่ละคน
มันหลายอย่างจริงๆมันเป็นเรื่องของการที่เราตัดสินใจร่วมกันแล้วแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ดีกว่าเป็นเพื่อนกันอย่างที่ว่านวันนี้พิมก็ได้อ่านที่ว่านสัมภาษณ์นะคะก็โอเคก็เป็นตามนั้นนะคะหมายถึงว่าบางทีการเป็นแฟนกันหรือว่าใช้คำนี้มันอาจจะทำให้เราทะเลาะกันมากมากกว่าปกติแต่ถ้าพอถอยออกมามันก็เป็นเพื่อนกันมันก็ไม่มีการวิวาทกันอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากวันที่ลดสถานะเนี่ยค่ะได้คุยกันทั้งคู่เลยจับเข่าคุยกันเลยใช่ไหมคะ
ก็คุยค่ะก็คุยค่ะปกติค่ะเป็นเพื่อนกันได้ค่ะตอนนี้ก็อย่างที่บอกคือถ้า ใครเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือใดๆเรายังอยู่ตรงนี้เสมอค่ะ
แล้วโอกาส return ล่ะคะ
อย่าเพิ่งถามถึงตรงนั้นดีกว่าเนอะวันนี้พิมก็ ใช้เวลาตรงนี้ทำงานเพราะว่างานยุ่งจริงๆ
ที่ห่างกันมายังคิดถึงอยู่ไหมนะตอนนี้
ตอนนี้มันเป็นเรื่องของความเป็นห่วงเป็นใยเหมือนเดิมมากกว่าค่ะ
สถานะความเป็นเพื่อนนี่ห่างกันมากี่เดือนแล้วอะครับ
สักพักหนึ่งอะค่ะสักพัก
ใช่ไหมครับเพราะเห็นว่าตั้งแต่พี่พิมไม่ได้ไปร่วมให้กำลังใจในคอนเสิร์ตที่ว่านด้วยอะไรเงี้ยคนก็
ไปนะ ไปดูอ่ะ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ยุติใช่ไหมครับหรือว่า
เดี๋ยวไลน์คุยกัน
อย่างว่านเองก็ยังบอกว่ายังเสียดายในเวลาที่คบหากันมา
ค่ะก็เช่นเดียวกันหมายถึงว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มจาก ความรู้สึกดีๆเนาะมันจบมันก็ต้องเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแต่ว่า เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจเราก็ต้องเดินไปข้างหน้าทั้งสองคนนะคะมันก็
เหมือนพี่ว่านเขาก็ยังมีโพสอะไรแบบเศร้าๆด้วย
ไม่อะเราอย่าไปตีความคือตอนนี้พิมรู้สึกว่า social network มันทำให้ เราใช้ชีวิตยากมากขึ้นอ่ะคือพิมก็รู้สึกบางทีเราไปเจออะไรดีๆหรือว่าอยากจะคุยถึงเรื่องอะไรมันก็กลายเป็นโยงเข้ามาในเรื่องตรงนี้ซะหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมว่าไม่น่าเกี่ยว
ปัญหามือที่สามไม่มีแน่นอนใช่ไหม
ค่ะ
พี่ว่านพยายามปรับจูนให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมครับ
ตอนนี้พิมอย่างที่ บอกค่ะพิมว่าเราเบรกแบบนี้แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไป ทำงานเดินไปข้างหน้าเนาะ
โอกาสจะมีโอกาส return รอบสามไหมคะ
ไม่ คืออย่างที่บอกว่า เราอย่าเพิ่งไปพูดถึงตรงนั้นเลยดีกว่าค่ะเรา ทำวันนี้พรุ่งนี้และมะรืนนี้และวันต่อๆไปให้มันดีไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิด
ตอนนี้เหงาไหมพอเวลาห่างกันมาแล้ว
ไม่เลยยุ่งมากทำงานหนักมากจริงๆค่ะทำเป็นผู้จัดด้วยถ่ายละครซิทคอมนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหม่ด้วยหลายอย่างที่ต้องทำ
ตอนนี้ยังได้สื่อสารกันบ้างไหมคะพี่พิม
ก็ยังติดต่อ
ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยค่ะ
ดูเหมือนเราไม่ค่อย hurt ไม่เลยเนาะ
หรือว่าครั้งที่สอง
วันนี้รู้สึกวันนี้มีความสุขมากคือเพราะว่าได้มาเจอแบบทุกคนแล้วก็เห็นแบบวันนี้ได้เห็นเสียงหัวเราะของทุกคนด้วยมันเหมือนแบบวันนี้มัน happy อะค่ะ
ช่วงแรกๆเราเศร้า
หรือว่าเลยจุดเศร้ามาแล้ว
ช่วงแรกๆมีเศร้าไหมคะพี่
อุ้ยเลิกกับแฟนไม่เศร้าอ่ะ
ตอนนี้คือว่าหายสนิทแล้ว
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
หรือว่าตอนนี้อยู่ในพยายามเลี่ยงที่จะไม่ตอบคำถามนี้ค่ะลองให้
คือจริงๆไม่ได้เลี่ยงหรอกคือพิมรู้สึกว่าเราสองคนไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในแบบแสงแฟลชอย่างนี้ตลอดเวลาค่ะคือเหมือนนานๆได้เจอกันเนาะเราก็พิมก็ไปทำงานเบื้องหลังซะหลายเดือน ก็เลยเหมือนไม่ได้ค่อยได้เจอกันแต่ว่า
ไม่ได้เลี่ยง
ก็เลยไม่ได้เล่าให้ฟังนั่นเอง
สามารถเจอและยังร่วมงานกันได้ปกติ
ยินดีค่ะปกติมากค่ะ
แล้วตอนนี้เปิดรับยังไงครับ
พักก่อนเนาะ
เข็ดไหมคะ
ช่วงระยะทำใจเลย
เข็ดหรือเปล่า
ไม่รู้เรียกระยะอะไรอ่ะรู้สึกเรียกว่าระยะต้องลุยทำงานนะคะแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรแต่ก็อาจจะพักสักแป๊บนึง อยู่กับตัวเองบ้าง
มีอะไรอยากฝากบอกแฟนคลับไหมคะพี่
ที่เขาเป็นห่วงอะไรเงี้ย
ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากได้อ่านทุกคอมเมนต์ได้อ่านทุกข้อความที่ให้กำลังใจนะคะก็ขอบคุณนะพิมก็รู้สึกว่า เราพยายามแล้วแหละทำดีที่สุดแล้วแล้วก็มัน เป็นแบบนี้เราก็ต้องเข้าใจทุกคนต้องเข้าใจค่ะ
ถือว่าสถานะโสดใช่ไหม
โสด
100%
ใครจะมาเข้า
ไม่มีใครเข้ามาขาย
ใครเข้ามาจีบได้ไหมคะ
สามารถคุยได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โสดแต่ปิดก่อน
ใช่
ตอนนี้คือปิดเลยหัวใจ
โสดปิดไว้ก่อน
ยังไม่พอนะคะ
หนุ่มคนต่อไปต้องไปยังไงคะพี่พิม
โอ้จะหาให้เลยเหรอ
พิมยังว่าเองก็ยังบอกว่าพักยาวเหมือนกันของเขาหัวใจเขา
หรอหรอ
เ
เผื่อจะมีคนมาร
อดูกันต่อไปแล้วกัน